คุณหาดเพลงอะไรของคุณคุณไม่ได้แต่งขนาดนี้อ้าวแน่นอนฉันฟินกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลด์ทั้งทีเด็ไหนใครว่าแม่ฉันอ้วนจะตบจัดการเลยได้ไงตัวจริงเป็นไงบอกว่าตัวจริงเป็นไงบอกว่าไม่อ้วนไม่อ้วนสวยไหมคือคนนี้บอกเลยว่าไม่อ้วนพูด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 เรื่องความสวยนะสวยนะไม่เท่าไหร่นะแต่ว่าความน่ารักอะอยู่ตลอดกาล คนสวยอย่าอยู่ได้ไม่นานแต่คนน่ารักอยู่อด้ตลอดแมนบอสีมหาว่ายพลัยพระนครนี่บ่รด้เดอร์ถามเดอสวัสดี fc ผู้ใหญ่บ้านนะคะ fc ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทุกคนนะคะวันนี้มาอัาเพลงอะไรครับบอฮากสิกักเฮดหยัางเพลงนี้มันแันนี่คนรู้สึกว่าเธอมากักฉันอะไรอย่างนี้ฉันต้องใส่อารมณ์นั้นไปห่วอารมณ์แบบทําเหมือนห่วงห่วงแต่ที่แล้วเออจงไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะไม่รู้ มีความหึงหวงเกิดขึ้นต้องรอดูต้องรอดูเพลงนี้มีความหึงหวงผู้ใหญ่บ้านฟิลแลนหึงหวงตากแตนเด้ก็ตั้งสออทำไมอ่ะนั่นน่ะสิฉันก็ไม่เข้าใจแต่ที่คนมาถามเธอในเพลงไงเนาะอือปับเพิ่นมาอัดเพลงเพิ่นมาหลีอัดเด็กๆเมื่อนั้นเอาเถอะเิ่นไปจัดเตรียมขนาดนี้เมื่อนี้ผู้ใหญ่บ้านมากเิ่นจัดเตรียมเดี๋ยวเธอมาคือฝนตกจริงเหรอฝนตกนี่นี่ไม่ใช่เสียห้องน้ำเสียห้องน้ำแม่นบอกใช่บอกเสายข่อยลไรนมากระไดใสียไรข่าวน่าหนึ่ง แม่วันนี้แม่ก็คุมอัดน่อนะอันไรก็ทาร้องน่นะเสียงค่อยยิ่งเข้าต่างกันเลยคุณคุ้มน่ะพุ่นนาทีทั้งโปรดิเซอร์พุ่นทั้งสองท่านนะครับผมเคยมาที่นี่ไหมผมเคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งนะ ใช่ไหมอาจารย์ใช่เคยมาพี่เคยมาอีกาอ๋อโอเคพี่ตื่นมาเกิดนานโคแล้วเจอกันสมัยแพ้ปีร้องสมัยใช่ใช่สี่ห้าปีแล้วสมัยตอนนั้นเขารวมห้าหนุ่มห้าหนุ่มเดือบอยเดือบอยแบนใช่บอยจนจริงไปแล้วสมัยเพรท่านมีลูกมีเมียตัวนี้ใช่ใช่ใช่สมัยสดตอนนี้ก็ยังสดอยู่นะฮะอุยรีบขายของเชียวแม่เมื่อคืนเห็นไปออกเดทกับสาวที่ไหนคะเพื่อนเพื่อนเพื่อนสาวเป็นมอมมอยตัวนี่นู่น ทำไมเรื่องอะไรมีเรื่องฉันด้วยเหรอมีเรื่องฉันด้วยเหรอเรื่องเพลงใหม่หรกว่ามีเรื่องฉันไม่ต้องมีเรื่องหรอกเปิดไปไหนช่วงนี้เคยเห็นทุกคนตั้งกระเตเต่หมดช่วงนี้เพลงเขากำลังอะไรนะพรเพลงอะไรนะหุ่นนางยักษ์กับเป็นตาฮักอยู่เดินนี่เธอต้องเต้นให้ฉันด้วยนะเดี๋ยวฉันจะเต้นฉันจะพาเธอเต้นในนี่ที่ตกลงโอเคนะครับฝากติดตามด้วยนะครับกับผลงานเพลงใหม่หุ่นนางยักษ์กระทากอยู่เดิมให้ผลงานไปไหนไม่<ร>ไปนี้ก่อนลงนี้ก่อนตอนนี้กำลัง คนกำลังเล่นแผ่นเลยใช่หุ่นนางยักษ์ตาฮักอยู่เดินฝากด้วยนะคะแล้วก็ที่สําคัญเพลงคู่ของเราเรียกเพลงฟีดเพลงฟีดถ้าคือถือว่าได้รับเกียรติจากพี่ได้รับเกียรติจากพี่ตากะตนนั่นแหละเครบอกว่าพี่ตากะตนเขาอยากลองพี่น้้งสองดีเปิดสิบ้านได้ไหมย่ใจได้สิเดี๋ยวฉันหาเพลงแล้วก็หายไปอีกนะหายไปนะฉันใช้เวลาหาเพลงไงแล้วก็ไปหาเพลงแบบเออเออม่ได้อยู่เพลงที่มันเข้ากับ ผมด้วยแบบว่าเออมันก็น่าจะเข้าที่เสืออะมั้งเนาะต้้องเขาดไปเลือกเพลงอะไรมันก็ไม่รู้ไม่รู้แต่ที่น่แน่เพื่อนบ้านฟินและลูกผมนี่สุดฤทธิ์สุดฤทธิ์นี่มันบทบาทนี้เล่นไม่เป็นเลยนะพวนเพลงอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เข้ากับเราอุ้ยพอดาล่าไงเธอดาล่าที่เห็นจังเลยเออฝากติดตามด้วยก็แล้วกันนะคะบอ๊กซีห้าบอหักสีกักเขียนหยังบอหักสีกักเขียนหยังเอาไม่เอาไม่บอหัาสีกเอาไม่เอาไม่มันแตงมหนึ่ง เอาซอก,ก็นนะโบฮักสิกาเข็ดยังเลยเอบอบฮักสิกาเข็ดหยัง <Okay. S> 2> 1, 2, หนึ่งสองสามบฮักสิกาเข็ดหยัง